ครับผมไมตรี ภาระหอมครับยินดีมากที่ <coughs> ได้ มีโอกาสพาท่านมา รับชม ชม สตูดิโอนะครับ ไมตรี ไมตรี Art Studio นะครับเป็นห้องทำงานศิลปะ ของผม พื้นที่ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ วารินนะครับหน้าวัดหนองป่าพงของหลวงปู่ชา ก็ผมก็ทำงานอยู่ที่นี่งานก็มีหลากหลายส่วนมากก็จะเป็นงาน figurative แล้วก็เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับ วิถีชีวิตของคนชนบท นะครับของชีวิตของชาวไร่ชาวนา ครับ ก็เป็นเรื่องของการ แรงกดแรงขับและก็แรงเคลื่อนและการต่อสู้ของทางจิตวิญญาณของชาวไร่ชาวนาและชาวชนบท ครับ แต่ก่อนก็เคยอยู่ที่กรุงเทพนะครับแล้วก็ไปอยู่หลายที่นะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็กลับมาอยู่ที่บ้านนะครับมาทำสตูดิโออยู่ที่นี่นะครับที่ไม่เรียกว่าแกลเลอรี่เพราะว่ามันเป็นพื้นที่ทำงานนะครับแล้วก็มีภาพเขียนที่แขวนไว้ ให้คนทั่วไปได้มาเยี่ยมชมนะครับแล้วก็สามารถให้คำแนะนำทางศิลปะหรือว่าไอ้เรื่องของเอ่อ หรือว่าใครที่สนใจเรื่องศิลปะเข้ามาเยี่ยมชมได้เสมอนะครับ การทำงานของผมนี่ทำงานต่อเนื่องมายาวนานนะครับถือว่ายาวนานมาก เกือบ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีผมแสดงงานเดี่ยวมานับ เฉพาะเฉพาะแสดงเดี่ยวน่าจะยี่สิบกว่าครั้งนะครับจนจนแทบไม่ได้จำนะครับแล้วก็ไปแสดงที่ต่างประเทศก็หลายครั้ง แล้วก็ผลงานก็ส่วนหนึ่งก็ ส่วนหนึ่งก็ ได้รับการสนับสนุนนะครับมีคนที่ สะสมผลงานในระดับที่สามารถอยู่ได้นะครับ คืออยู่ได้แบบไม่ได้ว่ามีเงินมีทองอยู่แบบ ปีชนปี นะครับปีชนปีอยู่กันได้เรื่อยๆนะครับเรื่อยๆก็ถือว่าโชคดีอยู่ที่ศิลปะยังให้ ยังให้ชีวิต ให้ ความรู้สึก ให้กำลังใจให้เราทำงานต่อเนื่องได้มาตลอดนะครับ ผลงานทั้งหมดที่ทำเนี่ยผมทำเรื่องเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนชนบท แล้วก็มีการปรับเปลี่ยนตามยุคตามสมัยนะครับคือสมัยยุคแรกๆก็จะเป็นพวกออกเป็นทางจินตนาการ แล้วก็หลังๆมาก็เป็นออกเป็นลักษณะ figurative เป็น country art เป็น folk art นะครับแล้วก็จับ บุคลิกของ คนสัตว์สิ่งของ วัวควายแล้วงานบางชิ้นก็ผสมไปในเรื่องการเมืองบ้างนะครับแต่ก็เอาเนื้อหาส่วนตัวที่ตัวเองสนใจเอามาปรับปรุงแล้วก็ใส่ประเด็นเรื่องการเมืองเข้าไป ลักษณะสีสันนี่จะเป็นสีสันค่อนข้างจัดจ้านแล้วก็การใช้รูปทรงที่ค่อนข้างค่อนข้างที่ตรงไปตรงมา คือเขียนตามบุคลิกของตัวเองคือเราเป็นคนที่มีบุคลิกที่ค่อนข้างตรงแล้วก็เขียนให้มันเหมือนที่บุคลิกตัวเอง คือ คือไม่ได้เขียนอ่อนหวานนะครับเขียนตรงๆปั้งปั้งโป้งโป้ง นะครับแบบให้มัน ให้มันดูแล้วมีเกิดแรงปะทะ แรงแรงเสียดทานแรงปะทะแล้วก็คนดูเนี่ย สามารถที่จะ กลับเอาไปคิดได้ว่า ผลงานเนี่ย ให้อะไรกับเขาบ้างนะครับ แล้วก็การใช้สีสีผมก็จะใช้สีที่ค่อนข้างตัดกันนะครับรุนแรงใช้สีที่ค่อนข้างสีค่อนข้างสดก็เป็นสีน้ำมันผมเขียนสีค่อนข้างสด นะครับ ตัดกันสีเขียวสีแดงสีส้มสีชมพู สีเหลืองนะครับตัดกันกับสีที่เป็นสีที่ผมเบรกนะครับใช้ลักษณะการเบรกและการตัดทอนและการตัดเส้นที่ค่อนข้าง รุนแรง ลักษณะงานภาพเขียนส่วนมากจะมีบุคลิกออกมาได้อิทธิพลจากภาพพิมพ์มาส่วนหนึ่งนะครับ คือการตัดลักษณะของการตัดเส้นใช้เส้นที่ค่อนข้าง รุนแรง คล้ายๆงานจิตรกรรมจิตรกรรมไทยที่มีการตัดเส้นแต่ตัวนี้ผมเขียนเป็นจิตรกรรมสากลจิตรกรรมร่วมสมัยก็ จะใช้อารมณ์ของตัวเองเนี่ยแล้วก็การทำงานที่ต่อเนื่องมายาวนานจนพัฒนาเป็นลักษณะงานสไตล์ของตัวเองที่ ไม่เหมือนคนอื่น ผมว่าประเทศไทยเนี่ย ยังมีการ สนับสนุนงานเรื่องของงานศิลปะน้อยนะครับน้อยมากแล้วก็ค่อนข้างน้อยเกินไป ในขณะที่เรามีงบประมาณมากมายเหมือนผมที่ผมมาอยู่ตอนนี้ผมมาอยู่ภาคอีสานเนี่ยผมอยู่ภาคอีสานเนี่ยผมย้ายจากที่ผมเคยทำงานที่กรุงเทพ แล้วก็แสดงงานอยู่ที่กรุงเทพเนี่ย แล้วก็มาอยู่ในพื้นที่จริงที่ที่ชัดเจนในเรื่องของ อารมณ์ความรู้สึกที่เกี่ยวกับที่มันเกี่ยวข้องกับผลงานของผมเนี่ย ถ้าเกิดเราตอนเราอยู่กรุงเทพเนี่ยการแสดงงานศิลปะจะค่อนข้างสบายนะครับค่อนข้างง่ายเพราะว่ามี art dealer มีคนจัดการงานให้ นะฮะแล้วก็มี curator หรือมีแกลเลอรี่ที่ดีๆนะครับเยอะแยะแล้วก็มีพื้นที่แสดงงานค่อนข้างเยอะ แต่พอมาอยู่ต่างจังหวัดนี่ปัญหาตรงนี้มันจะเป็นปัญหาที่ค่อนข้างลำบากสำหรับศิลปินที่จะมาอยู่ต่างจังหวัดถ้าเกิดคุณไม่มี connection ที่ดีในในในส่วนของส่วนกลางหรือว่าต่างประเทศนะครับหรือไม่มีผู้จัดการที่ดี ถ้าเกิดไม่มีคนจัดการให้เนี่ยเราเราจะลำบากทันทีนะครับลำบากทันที เหมือนเมืองอุบลเนี่ยเมืองอุบลที่ผมมาอยู่เนี่ยเมืองอุบลนี่ ถามว่าเป็นเมืองที่โด่งดังเรื่องเรื่องศิลปะไหมโด่งดังมากนะครับเรามีเรามี ศูนย์เรียนรู้เรามีวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลเนี่ยที่เป็นแหล่งผลิต ศิลปินมากมายที่ไปโด่งดังอยู่กรุงเทพนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยงบประมาณหรือว่าการจัดการจัด งบประมาณของจังหวัดเองที่ลงมาเพื่อจะช่วยหรือว่าสนับสนุนเรื่องของศิลปะนี่ค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็แม้แต่หอศิลป์หรือพิพิธภัณฑ์ที่มันน่าสนใจเนี่ยก็ไม่มีกิจกรรมที่ต่อเนื่องทางศิลปะ ศิลปินทุกคนถึงค่อนข้างจะลำบากนะครับแล้วหลายคนก็ต้องพยายามที่จะขนงานไปแสดงที่กรุงเทพ ขนงานไปประกวด ขนงานไปต่างๆนานา คนอีสานเนี่ยเป็นศิลปินเยอะมากถ้าเกิดเรานับตั้งแต่นักคิดนักเขียนนะครับ ศิลปินไม่ว่าจะเป็นด้านกวีนะครับก็มีหลากหลาย ด้านดนตรีก็มีหลากหลาย หมอร้องหมอลำก็มีหลากหลาย นะครับด้านเขียนภาพก็มีหลากหลายเขียนจิตรกรรมจิตรกรรมฝาผนังเขียนโบสถ์เขียนวิหารนี่ก็หลากหลาย โบสถ์และวิหารในกรุงเทพหรือที่ต่างๆเนี่ยก็ส่วนมากเป็นคนอีสานไปเขียนนะครับในในภาคกลางในส่วนพื้นที่ต่างๆก็คนอีสาน งานประติมากรรมที่ปั้นโน่นปั้นนี่ก็คนอีสานนะครับปัญหาปากท้องก็เป็นปัญหาใหญ่ปัญหาเรื่องศิลปะก็เลยเป็นปัญหารองลงไปแต่จริงๆคนทำงานศิลปะส่วนมากก็ ถึงแม้จะคาดหวังก็เหมือนไม่ได้คาดหวัง แต่ถามว่ามีความสุขไหมคนทำงานศิลปะทุกคนมีความสุขนะครับมีความสุขที่ได้ทำงานศิลปะของตัวเองมีความสุขที่ได้รับการสะสมมีคนสะสมงานศิลปะของตัวเอง มีจินตนาการที่สามารถ โลดแล่น ออกไปจาก ความซ้ำซากจำเจของชีวิตนะครับเพราะว่าความจริงแล้วเนี่ยศิลปะมันอยู่ในทุกที่นะครับอยู่ทุกที่ ศิลปะไม่ได้หมายถึงการเขียนรูปอย่างเดียวมันหมายถึงทุกอย่างไอการออกแบบผลิตภัณฑ์ออกแบบการโฆษณาอะไรทุกอย่างเป็นศิลปะหมด แม้แต่เสื้อผ้าอะไรต่างจานชาม ถ้วย ช้อน กาน้ำชา เครื่องปั้นดินเผาทุกอย่างเป็นศิลปะหมดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราสามารถส่งเสริมให้คนมีความรู้มีทักษะความรู้ทางศิลปะ มากขึ้นเนี่ยสังคมมันก็จะงดงามนะครับ ผมฝากผมอยากบอกอย่างเดียวว่าศิลปะทำให้ ไม่ได้ทำให้เราดีขึ้นมากที่สุดหรอกแต่ว่าทำให้จิตใจเราอ่อนโยน มากกว่าเดิม นะนะครับจิตใจเราจะอ่อนโยนมากกว่าเดิม ถึงแม้ว่าบางครั้งการทำงานศิลปะอาจจะทำด้วยความฟุ้งพล่าน ด้วยอารมณ์ที่ฉุนเฉียวด้วยอารมณ์ดิบหรืออารมณ์ละมุนละไมละมุนละม่อมมันก็เป็นอารมณ์ทางงานศิลปะ เพราะว่าในในสภาวะการทำงานศิลปะนั้นนะจิตของเราเนี่ยจะอยู่อยู่กับตัวงานเป็นหลัก ถึงแม้ว่าจิตภายนอกอาจจะอาจจะเครียดหรืออาจจะฟุ้งซ่านแต่จิตภายในที่เราตอนที่เราจังหวะที่ช่วงเวลาที่เรากำลังทำงานศิลปะเนี่ย จิตของเรามันจะมันจะ จมดิ่งอยู่กับชิ้นงานชิ้นนั้นนะครับจะจมดิ่งกับชิ้นงานชิ้นนั้นซึ่งทำให้ทำให้เรา ได้ทบทวนตัวเองตลอดเวลา ก็คงไม่รู้จะพูดอะไรมากมายครับก็ฝากว่าสำหรับ ไมตรี Art Studio นะครับพิกัดอยู่หน้าวัดหนองป่าพง นะครับสำหรับผมไมตรี ภาระหอมนะครับ ก็ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับถ้ามีโอกาสก็แวะมาเสวนาพูดคุย เรื่องศิลปะ นะครับเรื่องศิลปะเรื่องความงามหรือแวะเข้ามาดูงานศิลปะที่ที่ผมติดตั้งไว้ให้ดูให้ชมงานก็มีหลากหลายตั้งแต่งานยุคแรกๆจนถึงยุคปัจจุบันนะตอนนี้ก็งานชิ้นใหม่ก็กำลังทำอยู่ก็ว่าก็ทำยังไงให้มันให้มันเกิดการสร้างงานเพียรกับงานของตัวเองให้มากที่สุด ยินดียินดีครับ มีโอกาสแวะมานะครับ